เด้อพี่น้องข้อยสิพามาเบิ่งปลา การเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกเฮาเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากมายบ่ต้องไปหากิน นำทุ่งนำท่าหาเลี้ยงเอา เลี้ยงเอาอยู่ข้างเรือนหนึ่งอยู่ข้างบ้านพี่น้องเฮาเลี้ยงเอาจ้ะอุ้ยผักกะแยงก็งาม อืมพี่น้องโอ้ยปลาดุกกำลังงาม การเลี้ยงปลาดุกก็ง่ายๆหนึ่งดอก คันเฮาจะ
งานงานแย่มันสิ
วาดเงีย
ยากยิ้มยาก
อันนี้ อันนี้ปลาดุกเนี่ยเฮาสิถ่ายน้ำเวลาใดจักมื้อ
ทำกันแหละครับครบสองมือหรือมือหนึ่ง
สองสองมื้อมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องถ่ายเทออกอืม
ก็มีเออก็มีอาการ แล้ว น้ำเปลี่ยนสีเฮา
อันนี้บ่ทันได้กิน อันนี้อันอาหารปลาดุกค่ะ พี่น้อง นี่เลี้ยงก็สำบายอยู่ข้างบ้านเฮาเลี้ยงกินเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเลี้ยงเป็นสินค้าการค้าการขายก็ได้กันแล้วแต่
อืม อืม
เออละ เพิ่นก็ได้ขายแล้วว่าเพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็กินบ่เบิดดอกหลายนั่นสานั่นหนึ่งอันนี้หลายก็ดอก อันนี้เฮาเลี้ยง ไว้อยู่ไว้กินพี่น้องเลี้ยงไว้กับเรือน
เออเรื่องไปกินนี่ละ
อืม
อยากกินของ
แบบเฮ็ดง่ายๆ อยากเฮ็ดเมนูหยังได้เบิดนี่ค่ะปลาดุก
ปลาดุกบ้านปลาดุกนา
เออปลาดุกบ้านปลาดุกนา
พุ่นเป็ดเทพ
คันอยากคันอยากนาเออ
เป็ดปักกิ่งก็มี
คันอยากนาก็ได้ไปกินนาคันอยากบ้านก็กินอยู่บ้าน
ว้าย อยู่บ้าน
สำบายซุมื้อนี้อยากกินเห็ดก็ปลูกเห็ดอยากกินปลาก็เลี้ยงปลา
อืม
โอ้ยสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะแหม เกษตรเฮาเฮ็ดได้ทุกวิธี วิทางเฮาติแต่ว่าเฮาสิดูสิหมั่นบ่เท่านั้น
<laughs> งาน
มันอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียร
โอ้ย คันบ่ทำความสะอาดก็บ่เป็นตากิน
ซุอย่างซุแนว เออต้องทำความสะอาดบ่ให้มันเหม็นคาวเหม็นกุย
งาน
เราต้องเฮ็ดไป ทำความสะอาดไปสองมื้อเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
เออสองมือล่างสองมือล่าง
ล้างสองมื้อล้างสองมื้อล้าง
กบเฮาก็แข็งแรงตัว
ก็ก็ก็ได้แข็งแรงเพิ่นว่าผู้เพิ่นเลี้ยง
อืม
ข้อยสนใจเดะเพราะว่าอยู่ข้างกำแพงข้อยนี่ล่ะสิมา
คันอยู่ใกล้มีกินเฮี้ยนแถวนี้ก็ถือด่าเท่าแล้ว
สิได้ด่าแล้วแหล้วคันเป็นกินเนาะ มันก็ต้องแบบ ต้องให้มันบ่มีกลิ่นทำความสะอาดสองมื้อเฮ็ดเทื่อหนึ่งไว้พี่น้อง
ต้องทำความสะอาด
เฮาก็ผักมาให้เพิ่นส้นมาเพิ่นอยู่นี่จั่งซี้เพิ่นกินไปนำแม่นบ่ผักกะแยง
ผักกะแยง ผักกะแยง
ผักกะแยงมางามแท้นี่อ่ะผักกันผักกันจอง
เออ
อันนี้ผักกันจองนะคะ
อืม
อันนี้ผักกะแยง
อืม
อุ้ยนั่นอุ้ยปลาดุกแม่กำลังงามได้ได้จักเดือนแล้วนี่น่ะ
<laughs> โอ้อันนี้มันสิเข้าเดือนแล้วนี่
เข้าเดือนแล้วติ
เออสิเข้าเดือนแล้วนี่
อ๋อนี่ประมาณเข้าสิ
ซื้อมาสองร้อย
ใกล้สิเข้าเดือนแล้วพี่น้องสองร้อยตัว
สองร้อยตัว
เขาขายตัวเท่าไหร่ขายเป็นตัวเลยบ่
เพิ่นเขาเป็นตัวตัวตัวละสองบาท
ตัวละเอาเพิ่นซื้อมาตัวละสองบาทพี่น้อง
อืม
นะ อันนี้เฮาก็ การเลี้ยงอันเลี้ยงปลาดุกเด้อพี่น้องง่ายๆเบิ่งดูตะข่ายเพิ่นเฮ็ดแค่เอาเจาะที่
อืม
เฮาบ่ที่ใส่ที่มากมายเฮ็ดส่ำใดก็ได้เลี้ยงได้คือกัน
บ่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 
นี่ได้เบิด เฉพาะเพิ่นเลี้ยงปลาดุกนะคะอยู่ข้างบ้านค่ะเลี้ยงนำข้างบ้านข้างเรือนได้เบิดค่ะแล้วแต่ผู้ใดสนใจค่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
ง่ายๆจะไปคิดว่าโอ้ยยากยากมีผู้ดูแลแม่
พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ